ต่อรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการเดินหน้าต่อไปในช่วงสุดท้ายนะคะ คุณผู้ชมอยู่กับทางนายแพทย์ Weng Tojirakarn และดิฉันกุณิดาชวนกุลค่ะ เด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะคะ แต่กลายเป็นว่าคุณภาพการศึกษาของไทยเรามีปัญหาหรือเปล่านะคะคุณหมอเพราะว่ามีการเปิดเผยออกมาว่าเด็ก สามหมื่นห้าพัน คนด้วยกันค่ะ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เลย นี่หนักแล้วนะคะคุณหมอคะณพศนี้ยังมีเด็กที่อ่านไม่ออกและเขียนไม่ได้อยู่สูงถึง สามหมื่นห้าพัน คนเลยทีเดียวค่ะ
คือท่านผู้ชมครับ อนาคตของประเทศเนี่ยอยู่ในมือของคนรุ่นหลังนะฮะ
อืม
เพราะว่า คนที่อายุนานามหกสิบขึ้นเนี่ยนะฮะก็ใกล้วันที่จะโรยลาไปหรืออาจจะลาโลกนี้ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะขณะนี้เนี่ยคนที่กำลังแข็งแรงก็คือตั้งแต่ประมาณสักสามสิบห้าถึงหกสิบเนี่ยกำลังสร้างชาติอยู่
อืม
แต่ว่าสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็ขยับตัวมาเป็นหกสิบดังนั้นเนี่ยคนรุ่นต่อไปต้องขยับขึ้นมาแทนที่
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยอนาคตของบ้านเมืองจะเป็นอย่างไรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเยาวชน
อืม
ยุวชนหรืออนุชนด้วยซ้ำไป
ค่ะ
คือเรียกตามภาษาไทยนะอนุชนก็เล็กลงไปหน่อย
อืม
ยุวชนก็โตขึ้นมาหน่อยเยาวชนก็มากขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วทีนเอจขึ้นไปอีกนะฮะ
อืม
คราวนี้ประเด็นเนี่ยเราไปดูรากฐานเลย คือถ้าหากว่าเด็กๆของเราเนี่ยนะฮะ คุณภาพอ่อนแอคุณภาพใช้ไม่ได้เลยเนี่ย
ค่ะ
น่าเป็นห่วงฮะ
อืม
ว่าอนาคตของบ้านเราจะเป็นอย่างไร
สามหมื่นห้าพัน คนนี่ถือว่าเยอะอืม
เยอะครับเยอะสิครับ เยอะมากครับที่จริงมันไม่ควรมีสักหนึ่งคนเลยที่จะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้
อือฮึ
นี่หมายถึงภาษาไทยนะ
อืม
ไอ้นี่กระทรวงศึกษาธิการนี่ไปสำรวจมาด้วยตัวเองนะ ว่ามีเด็กป สาม นะฮะจริงๆที่ผมอ่านดูจากรายละเอียดเขาเขาบอกว่าสำรวจไปถึงระดับป
ค่ะ
หก ทั้งสิ้น หกแสน คน
ค่ะ
นะเขาบอกว่าอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ สามหมื่นห้าพัน แต่ตรงนี้นี่นะฮะผมว่าตรงนี้ก็น่าจะ
อืม
ถือว่า อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ด้วยเหมือนกัน ในขณะที่อ่านเขียนไม่คล่องแปลว่าอะไรฮะอ่านเขียนไม่คล่องคุณแอนอ่านเขียนไม่คล่องแปลว่าอะไรฮะ
ก็ ก็ยังมีบางส่วนที่อ่านไม่ออกแล้วก็ยังเขียนไม่ได้หมายถึงในบางคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปลว่าแสวงหาความรู้ตัวเองไม่ได้แสวงหาความรู้ด้วยตัวเองไม่ได้ แล้วจะเขียนเอาความรู้ตัวเองออกมาไม่ได้เขียนเอาความคิดตัวเองออกมาไม่ได้
อืม อืม
คืออ่านเขียนไม่คล่องนี่นะฮะแปลว่าอ่านไม่ได้เขียนไม่ได้นั่นเองเพราะว่าเขียนจดหมายส่งต่อก็ไม่ได้เขียนบทความไปตีพิมพ์ก็ไม่ได้นำเสนอความคิดเห็นตัวเองก็ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมต้องถือว่าต้องควบรวมอยู่ในพวกที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ด้วยเช่นกันท่านผู้ชมลองคิดดูสิครับว่ามีเด็กของเราเนี่ยประมาณ
อืม
สองแสนสามหมื่นห้าพัน คนเอา สองแสนสี่หมื่น เลย
ค่ะ
อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เนี่ย ผมว่าน่าเศร้านะ
อืม เรื่องใหญ่เลยนะคะ
ผมเป็นห่วงนะฮะผมเป็นห่วงมากคราวนี้ในรายละเอียดนี่นะฮะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าผมมาพูดเมคอัพตัวตัวเลขของผมเองไม่ใช่ฮะคุณกมล
ค่ะ
ดูเหมือนเขาจะเป็น เลขาธิการสพฐ ก็คือเป็นผู้บริหารระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ค่ะ
ในวันนี้เนี่ยทราบมาว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันก็จะแบ่งกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยออกเป็นสามส่วน
ค่ะ
คือการศึกษาปกติทั่วไปเขาเรียกสพท
อืม
โครงสร้างการศึกษาขั้นพื้นฐานนะฮะแล้วการที่สองก็คืออาชีวะ
ก ค่ะ
ก็จะออกมาเป็นกระทรวงหนึ่งอาจจะเป็นทบวงหนึ่งอะไรก็แล้วแต่
อืม
อีกอันหนึ่งก็คืออุดมศึกษา
อืม
ซึ่งเดิมเนี่ยอุดมศึกษาเคยเป็นทบวงอุดมศึกษาแห่งรัฐอยู่แล้วนะฮะทบวงอุดมศึกษาแห่งรัฐอยู่แล้วเนี่ยนะฮะเขาเรียกทบวงมหาลัย
อืม อ๋อใช่ใช่ใช่
นะฮะแต่มายุบรวมไงฮะพอมาวันนี้จะแยกอีกแล้วก็ไม่เป็นไรฮะจะยุบหรือจะแยกแล้วแต่แล้วแต่ไม่เป็นไรแต่ขอให้ประสิทธิภาพและผลสัมฤทธิ์นี่มันดีทีนี้มาดูสิครับคุณกมลเนี่ยเป็นเลขาสพทสำรวจการอ่านเขียนของเด็กป
ค่ะ
สาม ทั่วประเทศประมาณ หกแสน ป สาม นะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ป หก ขอประทานอภัยป สาม หกแสนคนนะทั่วประเทศนี่นะพบ สามหมื่นห้าพัน อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ผมเนี่ยหงายท้องเลย วันแรกที่ผมเจอข่าวนี้ผมตกใจมากแล้วผมก็ตั้งใจที่จะนำเรื่องนี้มากราบเรียนท่านผู้ชมทางบ้านเพราะ
อืม
ท่านผู้ชมครับเราต้องรับผิดชอบลูกหลานของเราด้วยนะครับแน่นอนเราอาจจะตำหนิติเตียนกระทรวงสาธารณสุขตำหนิติเตียนครูตำหนิติเตียนโรงเรียนได้แต่ท่านผู้ชมครับเราเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับเราเป็นครอบครัวเราเป็นพี่ป้าน้าอาลุงป้าน้าอาหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นพี่น้องเราต้องรับผิดชอบลูกๆของเราด้วยนะครับหลานๆของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่เราช่วยโรงเรียนดีไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดบอกว่าผมจะนำเรื่องนี้มาปรึกษาหารือกับท่านผู้ชมทางบ้านเดี๋ยวค่อยๆว่าไปนี่ดูสิครับ
ค่ะ
สามหมื่นห้าพัน อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้
ค่ะ
อีก สองแสน อ่านเขียนไม่คล่องผมถือว่า
ค่ะ ก็อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้
เป็นพวกใช่ผมต้องเรียนนะฮะผมกับอาจารย์ธิดาเนี่ยเคยทำบริษัท ทำธุรกิจนี่แหละ
ค่ะ
ปรากฏว่าคนที่จบปริญญาตรีเนี่ยมอบให้เขียนจดหมายนะเขียนไม่เป็นสับปะรดขุยเลยครับ
อืม
ไม่เป็นสับปะรดขุยเลยนะฮะ แล้วให้ทำบัญชีก็ทำไม่ได้ฮะ
อืม
น่าผมน่าเศร้าอ่ะนี่มันหลายปีมาแล้วนะประมาณยี่สิบปีมาแล้วมั้งตอนที่ผมออกมาจากป่าใหม่ๆเนี่ยไม่เพียงแต่ชั้นป
ค่ะ
สาม นะ นะที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ถ้าจบปริญญาตรีแล้วเขียนจดหมายไม่ได้ต้องถือว่าอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ด้วยเช่นกันคุณเขียนจดหมายไม่เป็นสับปะรดขุยไม่รู้จะตั้งต้นเขียนยังไง
ค่ะ
นี่อันตรายมากเลยเดี๋ยวผมค่อยๆกลับเรียนไป
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยท่านกมลก็เลยบอกว่าตั้งกรรมการขึ้นมาวางระบบแก้ปัญหาจริงจังเล็งคัดนวัตกรรมที่ช่วยพัฒนาเด็กที่เหมาะสมกับบริบทของแต่ละพื้นที่ผมเห็นท่านพูดคำพูดสูงๆไปจะทั้งหมดเลยและในรูปธรรมที่เป็นจริงเนี่ยคุณจะทำยังไงฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกท่านเนี่ยไม่ทราบว่าทางกระทรวงเขาดูแลดูอยู่หรือเปล่าในรายการเรา
อืม อ้าว บริบทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าเขาติดตามดูอยู่นะผมเชื่อว่าคสทช.ก็ติดตามดูอยู่ผมเชื่อว่ารัฐบาลก็ติดตามดูรายการของเราอยู่ก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องที่ดีเพราะถ้าท่านติดตามผมอยู่เนี่ยนะท่านลองรับเอาความคิดเห็นผมไปพิจารณาดูว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร
ค่ะ
ในกมลรอดคล้ายนะเลขาธิการสพทนะฮะเปิดเผยว่าการทำงานของสำนักงานสพทในปีนี้จะมุ่งเน้นพัฒนาการศึกษาและแก้ปัญหาการศึกษา ซึ่งที่ผ่านมามักจะมีการพูดถึงเรื่องที่มีผลกระทบกว้างทั้งเรื่องผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาผลการทดลองทางการศึกษาระดับชาติโอเน็ตโอ้โหคือผมบางทีเหนื่อยนะผมเหนื่อย ผมเหนื่อยคือพูดอะไรดูมันสูงส่งไปทั้งหมดแล้วมันห่างไกลตัวมากแล้วภาษามันไม่ได้ติดกับชาวบ้านเลย
ค่ะ
หัดพูดอะไรที่เป็นภาษาชาวบ้านได้ไหมครับ
ค่ะ
อะไรภาษาที่มันยากๆอย่าพูดได้ไหมครับพูดอะไรให้มันเข้าใจหน่อยสิ ประเด็นที่สำคัญนั่นก็คือการแก้ปัญหาเรื่องการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เนี่ยพูดอย่างเงี้ยฟังรู้เรื่อง
เออค่ะ
ใช่ไหมเมื่อกี้ที่ผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
ค่ะผลสัมฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเออ
<laughs> ผมฟังเข้าใจอ่ะ แต่ผมผมไม่เคยอยากจะให้ท่านพูดอย่างนั้น ท่านกมลก็เลยบอกว่าได้มอบหมายให้สำนักงานเขตการศึกษาประถมศึกษาไปทำการสำรวจการอ่านออกเขียนได้ของนักศึกษาระดับประถมปีที่สามทั่วประเทศจำนวน
ค่ะ
หกแสน คนท่านว่างั้นนะ
ค่ะ
พบว่า ท่านผู้ชมครับผมอยากให้ท่านจำเลยฮะท่านจำเลยฮะแล้วไปดูลูกหลานในครอบครัวท่านเองฮะถ้าดูทีวีเรานะผมอยากจะเสนอให้ท่านไปดูลูกหลานอย่าไปโกรธเขานะอย่าไปตีเขาอย่าไปตีเขานะแล้วอย่าไปว่าโรงเรียนอย่าไปว่าครูนะเพราะถ้าเราไปติไปว่าครูไปว่าโรงเรียนเนี่ยเด็กจะเกิดความไม่ศรัทธา
อืม อืม อืม
นะแล้วไม่ชื่นชมไม่นับถือครูบาอาจารย์ในโรงเรียนอย่าไปติ
เช่น อ่าว่าครูสอนยังไงทำไมลูกฉันอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรแบบนี้ วิธีที่ดีก็คือเรามาเริ่มต้นว่าเอ๊ะจะแก้ปัญหาอย่างไรถ้าเราคิดอย่างนี้ง่ายแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะมีข้อคิดบางประการให้ผู้ปกครองและท่านผู้ชมทางบ้านไปประกอบการพิจารณาเขียนไม่ออกอ่านไม่ได้สามแสนสามหมื่นห้าพันคน
ค่ะ สามหมื่นค่ะ
คิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ อีก สองแสน คนหรือหนึ่งในสามมีปัญหาอ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่องผมอยากให้รวมทั้งสิ้นเลยอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้
ค่ะ
สองแสนสามหมื่นห้าพัน คนหรือ สองแสนสี่หมื่น จำง่ายๆ
อืม
โอ้โหหนักนะ ถ้าหากว่า สองแสนสี่หมื่น เนี่ยไปเรียนมหาลัยเรียนจบป สี่ เข้าประถมปลายมัธยมต้นมัธยมปลาย นะแล้วอาจจะไปจบราชภัฏหรืออะไรก็แล้วแต่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงฮะบ้านเมืองจะเสียหายหลายคนเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรคุณหมอเขาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แต่เขาทำเป็นเนี่ยซ่อมจักรยานได้ซ่อมมอเตอร์ไซค์ได้ซ่อมรถยนต์ได้ซ่อม
อืม
air condition ได้ใช่ครับแต่มันจะไม่ลึกซึ้งฮะ
อืม
แล้วคุณอยากให้คนเนี่ยขออนุญาตด้วยความเคารพจมดักดานอยู่แค่นี้หรือ
ใช่ค่ะแล้วถ้าสมมุติ
คุณจะให้เขาจมดักดานแค่นี้หรือ
ภาษาไทยยังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แล้วเราจะไปสนทนากับชาวต่างชาติยังไงตอนนี้เรากำลังจะลงเป็น เอ อี ซี ด้วยต้องมีการสนทนากับในอาเซียนเราเนี่ยก็ต้องมีภาษากลางด้วย
ใช่ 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 คุณไม่เปิดโลกกว้างให้เด็กๆของเราบ้างหรือคุณไม่เปิดโลกกว้างให้อนุชนยุวชนเยาวชนของคนไทยบ้างหรือเปิดโลกกว้างเขาสิครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเราเปิดโลกกว้างเขาจะไปหรือไม่ไปเป็นเรื่องของเขาแต่เปิดโลกกว้างเขาแล้วผมเชื่อว่าทุกคนไปฮะ คุณแอนครับท่านผู้ชมครับเชื่อผมอย่างนี้นะครับมนุษย์ทุกคนเกิดมาล้วนแล้วแต่ปรารถนาที่อยากให้ตัวเองดีทั้งสิ้น อยากได้อนาคตที่หรูเลิศอยากได้เป็นคนที่หรูเลิศประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งสิ้นไม่มีใครหรอกครับเกิดมาแล้วอยากให้ตัวเองนี่ตกต่ำเตี้ยติดดินหรือว่าลงเหวลงนรกไม่มีหรอกครับมีแต่คนอยากดีทั้งนั้นแต่มันมีอุปสรรคฮะเนี่ยเป็นอุปสรรคอันแรกแล้วนะอย่าไปพูดเรื่องเศรษฐกิจก่อนนะเพราะคุณสามารถช่วยเขาได้โดยไม่พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจเลยก็ได้
อืม อืม ค่ะ
นะครับเพื่อแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังยั่งยืนคุณกมลบอกว่าจะตั้งกรรมการอีกแล้วเอาอีกแล้วเพื่อแก้ไขปัญหาโดยมีนางวีนาอัครธรรมบดีที่ปรึกษาสปทด้านพัฒนากระบวนการเรียนรู้เป็นประธานเอาละไม่เป็นไร
อืม
เบื้องต้นวางแนวทางในการทำงานสี่ขั้นตอน
ค่ะ
ผมดูแล้วเนี่ยผมก็ไม่เห็นว่าท่านจะลงมือยังไงนะ
<laughs>
อ่าผมรับฟังท่านนะแล้วผมก็ไม่ติท่านนะแต่ผมอยากจะถามท่านเนี่ยเวลาลงมือปฏิบัติจะทำยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่งท่านบอกว่า ขอให้สพปคือสำนักงานพื้นฐานประถมเนี่ย
ค่ะ
ทุกเขตเนี่ยทุกเขตส่งข้อมูลการสำรวจการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนทั้งหมดมาอีกครั้งหนึ่งคือไม่แน่ใจในการสำรวจตัวเอง
อืมก็เลยไปสำรวจอีกรอบ
<laughs> ผมกลัวว่าจะมากกว่านี้นะคุณแอน จะมากกว่านี้นะไม่ใช่จะน้อยกว่านี้เพราะปกติเวลาสำรวจตัวเลขอะไรที่มันเชยที่มันไม่ดีที่มันห่วยที่มันเลวเขาจะปกปิดหรือแต่งตัวเลขให้น้อยลงเขาจะทำให้ตัวเลขที่ดีที่วิเศษที่เลิศที่หรูที่ทำให้หน้าตาเบิกบานเนี่ยให้เป็นตัวเลขที่ดีขึ้นไปดังนั้นเนี่ยผมโอเคสนับสนุนฮะให้คุณไปสำรวจแล้วก็ดูอีกทีหนึ่งว่าได้ข้อมูลที่แน่ชัดในแต่ละพื้นที่มีนักเรียนอ่านไม่ออกเท่าไหร่เขียนไม่ได้เท่าไหร่หรืออ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่องเท่าไหร่นี่ขั้นตอนที่หนึ่งให้ไปสำรวจซ้ำ
อ๋อ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ยังไม่มีอะไรนะไปสำรวจซ้ำ
อ่า <laughs> เสียงบประมาณไปอีกรอบหนึ่งนะคะในการสำรวจอ่ะ
ขั้นตอนที่สองเชิญนัก อ่า เชิญนักวิชาการที่มีความเชี่ยวชาญและผลิตนวัตกรรมทางการศึกษาในการแก้ปัญหาดังกล่าวเอาแล้วคุณเชิญมาแล้วทำไมคุณไม่ชี้นำอะฮะคุณบอกไปสิครับว่าทำไมนักเรียนเขาถึงอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ทำไมฮะ
อืมไม่ยอมไปหาเหตุ
คุณต้องวิเคราะห์สิครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่คุณต้องวิเคราะห์ซะก่อนว่าทำไม
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยๆกราบเรียนท่านผู้ชมแล้วกันนะฮะคือเราจะพยายามมาดูซิว่าคุณกมลเขาแก้อย่างไรก็ไปเชิญเขามาอีกแล้วทำไมคุณไม่ชี้นำไปก่อนเลยว่าเป็นยังไงมีนวัตกรรมเด่นๆมาประชุมร่วมกันเพื่อคัดเลือกเพื่อนำมาจัดระบบว่านวัตกรรมแบบใดเหมาะกับเด็กซึ่งแต่ละพื้นที่ก็มีปัญหาแตกต่างกันไปผมเนี่ยนะคุณแอนนะในช่วงชีวิตผมเนี่ยผมได้ร่วมเข้าสัมมนาทั้งระดับกระทรวงศึกษาธิการระดับอะไรต่างๆระดับมหาลัยต่างๆเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยผมว่าหลายๆพันครั้งนะ
อืม
แล้วรวมๆแล้วนับเป็นหมื่นก็ได้ส่วนใหญ่ในที่ประชุมเขาจะพูดเลิศสแมนตันเลยลูดเลิศหรู
ค่ะ
จนจะขึ้นฟ้าชั้นสวรรค์ดุสิต ปรมินมิตรสวัสดิ์ตะวันตีอะไรประมาณนั้นน่ะ
ค่ะ
สุดท้ายออกจากห้องนี้หายไปเลย
เออ
หายไปเลยฮะไม่มีใครมาตามเรื่องว่าเอ๊ะสามเดือนแรกหลังจากสัมมนาเสร็จแล้วจะทำอะไรสำเร็จอะไรมีตัวเลขอะไรมาโชว์
ก็ขั้นตอนที่สอนก็คือว่าให้ไป
ครับ
เอานักวิชาการที่เชี่ยวชาญเนี่ยนะคะมาผลิตนวัตกรรมแล้วก็ค่อยลงไปดูว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยนวัตกรรมนั้นๆเหมาะกับพื้นที่ไหนนะคะ
ก็ผมต้องเรียนท่านกมลนะฮะคือเรียกมาเนี่ยดีแต่ว่าท่านต้องมีมาตรการด้วยนะเช่นกำหนดว่าสามเดือนต้องบรรลุอะไรหกเดือนต้องบรรลุอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะฮะปีหนึ่งต้องบรรลุอะไรสองปีต้องบรรลุอะไร ในขณะที่ท่านมอบงานให้เขาเนี่ยท่านก็มอบรางวัลให้กับเขาด้วย
อืม
ถ้าเขาสามเดือนบรรลุสิ่งนี้ได้ท่านจะให้อะไรเขาต้องให้ด้วยฮะนี่คือหลักวิทยาศาสตร์เลยปาฟลอฟเขาพบตั้งแต่รัสเซียตั้งแต่ประมาณเกือบพันปีมาแล้วนะ
อืม
เออเขาบอกว่าเคี่ยนคือแส้แส้กับขนมปัง
อืม
ถ้าหากคุณ
ทำ
ไม่ทำตามก็เคี่ยนด้วยแส้
อืม
แต่หากคุณทำตามให้ขนมปังไอ้นี่ใช้ได้กับมนุษย์นะฮะใช้ได้กับมนุษย์นะอย่าไปคิดว่าใช้ไม่ได้กับมนุษย์
อืม
ทีนี้ขั้นตอนที่สามเขาบอกว่าอบรมกับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่หรือการศึกษา สพทศึกษานิเทศและผู้เกี่ยวข้องเพื่อรับการอบรมและการพัฒนาผู้เรียนที่เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ผมเห็นด้วยนะฮะแต่ท่านต้องมีมาตรการที่เป็นรูปธรรมว่าจะให้เขาทำอะไร
อืม ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันเนี่ยต้องมีผลสัมฤทธิ์ด้วยนะว่าให้เขาสำเร็จอย่างไรอย่างที่คุณพูดตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยผลสัมฤทธิ์เนี่ย
อ่า
เอาเป็นว่าคือมีเรียกอะไรเนี่ยมีภารกิจให้เขาปฏิบัติ
ค่ะ
อย่าใช้ศัพท์สูงเลยภารกิจเช่นบอกว่าภายในสามเดือนนี้นะเด็กจะต้องได้อักษรทั้งหมด
อือฮึ อืม
สี่สิบสี่ตัว
อืมอาจจะเป็นกิจกรรมให้เขาทำใช่ไหมให้เด็กทำ
นะเด็กต้องรู้ทั้งหมดนะ เออแล้วผมนี่จะไปตรวจสอบคุณนะว่าในช่วงที่ในในบริเวณที่คุณอยู่เนี่ยผมจะไปตรวจสอบว่าในสามเดือนเนี่ยเด็กเขารู้อักษรทั้งหมดสี่สิบสี่ตัวแล้วหรือยังถ้ายังนี่เป็นความผิดของของคุณแต่หากว่าครบถ้วนหมดแล้วคุณจะได้รางวัลเช่นอาจจะต้องปูนบำเหน็จไปให้เงินเดือนไปหรือให้เงินพิเศษอะไรก็ว่าไป
ค่ะ อ่า
แล้วก็หกเดือนต่อไปทำอะไรหกเดือนต่อไปอะไรทำต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายจัดส่งสื่อการเรียนการสอนและพัฒนาการออกอ่านออกเขียนได้อย่างเต็มรูปแบบคือเรื่องคนนี่สำคัญที่สุดนะคุณแอน
ค่ะ
เรื่องคนเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาเรื่องนักวิชาการสองจุดเนี่ยสำคัญที่สุดแต่ถ้าผมนี่ผมอยากจะเติมท่านท่านท่านผู้ชมที่เคารพเราอะท่านผู้ชมเนี่ยที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง
อืม ค่ะ
ของเด็กเนี่ยสำคัญที่สุดผมอยากจะเสนออย่างนี้ฮะจริงๆตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนวิเศษวิโสอะไรผมไม่ใช่เป็นจีเนียสไม่ใช่เป็นอัจฉริยะเป็นอะไรทั้งสิ้นและสำหรับผมเนี่ยถ้าที่ศึกษามาเนี่ยกระทั่งไอน์สไตน์ยังบอกนะ
ค่ะ
คือทางลัดสู่ความสำเร็จไม่มี แปลว่าคุณต้องปีนเขาแห่งความยากลำบาก นะเหนื่อยยากถูกบาดถูกคมดีไม่ดีเสี่ยงตกลงไปตายไอน์สไตน์เป็นคนบอกฮะ พันทางลัดไปสู่ความสำเร็จไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงแปลว่าทฤษฎีอัจฉริยะบอกเฮ้ยคนนั้นนี่มันเก่งฉลาดเกิดมาฉลาดนะสวรรค์ส่งมาเกิดดังนั้นฉันเนี่ยฉลาดสู้เขาไม่ได้ฉันไม่ต้องไป กระตือรือร้น จะไงก็สู้เขาไม่ได้
ยอมแพ้
เออยอมแพ้ไปตั้งแต่ต้นเลยมันไม่มีฮะผมเองก็เป็นแบบนี้ฮะผมก็มาดูซิว่าทำไมผมถึงชอบอ่านหนังสือตั้งแต่เด็กแล้วนะ แล้วการชอบอ่านหนังสือเนี่ยทำให้เราได้มีโอกาสอ่านหนังสือเยอะเมื่ออ่านหนังสือเนี่ยโอกาสเรียนหนังสือเนี่ยนะเวลาสอบอะไรเงี้ยคะแนนเราก็จะได้ดีเพราะเราอ่านหนังสือเยอะเนี่ยฮะแล้วเราสนุกกับการอ่านหนังสือแล้วไม่เพียงแต่เรื่องหนังสือนะไอ้นี่ผมอยากจะจำกัดเฉพาะเรื่องหนังสือการคิดเลขนี่ก็สำคัญแต่ผมจับเก็บเอาไว้ก่อนเอาเรื่องหนังสือก่อนคือผมได้ครูดีฮะคุณแอนคือข้อแรกนี่ครูเขามีความเมตตากรุณาต่อเด็ก
ค่ะ ค่ะ
สมัยผมเด็กเนี่ยเด็กกลัวครูนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคิดถึงโรงเรียนปุ๊บเนี่ยคิดถึงแส้เลยหรือไม่ไหว
ไม้เรียว อืม
ไม่ไหวหรือไม่บรรทัดหรือไม่เลียวอย่างนั้นก็ตีมือถ้าถ้าดีใจใจดีหน่อยตีมือถ้าดุหน่อยก็ไม่ไหวเคี่ยนก้นนะถ้าหนักกว่านั้นก็เคี่ยนหน้าเสาธงเลย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ตีก้น ขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หน้าเสาธงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปโรงเรียนเนี่ยโหกลัวตัวสั่นเด็กบางคนเนี่ยเวลากลั้นฉี่นะจนไม่กล้าไปฉี่อ่ะจนฉี่แตกเนี่ยในห้องเรียนผมเนี่ยมีเพื่อนๆเนี่ย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ฉี่แตกแต่ครูเขาไม่โกรธนะฮะครูเขารักเมตตาสงสารบอกเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นนะแล้วพาครูจูงพาเด็กไปเลย
อืม
ทำให้ทุกคนเห็นว่าไม่ได้เป็นความผิดอะไรไม่ได้เป็นเรื่องขายหน้าอะไรอับอายอะไรก็เลยไปฉี่แล้วครูก็มาบอกว่าเด็กทุกคนเนี่ยถ้าใครปวดฉี่ปวดอึหรือปวดหัวตัวร้อนอะไรยกมือขึ้นแล้วครูก็จะพาไปดูแล
อืม
อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
บอกครูนะ
ครูต้องมีความเมตตาก่อนคราวนี้พอเมตตาปุ๊บนี่ครูมีหลักการสอนดีฮะผมก็เลยอยากจะกราบเรียนมาเป็นขั้นเป็นตอนอย่างนี้นะผมอยากให้กระทรวงศึกษาธิการลองไปพิจารณาดู
ค่ะ
คือป หนึ่งถึงป สามเนี่ยผมเนี่ยนะเฉพาะป หนึ่งปีเดียวเนี่ยผมก็อ่านหนังสือออกได้เลยนะฮะเขียนหนังสือได้แล้ว
อืม ค่ะ
เพราะอะไรฮะเพราะผมจำได้ว่าในสมัยผมชั้นป หนึ่งเนี่ยจริงๆมันมีชั้นมูลคือชั้นมูลก่อนเข้าป
ค่ะ
หนึ่งเนี่ยตั้งแต่ชั้นมูลเนี่ยนะฮะ
อ๋อคล้ายๆอนุบาลอย่างนี้ไหมคะ
คล้ายๆอนุบาลเนี่ยเขาเรียกชั้นมูลเนี่ยผมก็จำอักขระภาษาไทยเนี่ยสี่สิบสี่ตัวได้ครบแล้วฮะมันจะไปยากอะไรฮะวันหนึ่งให้จำสามตัวสิครับวันหนึ่งอ่ะ
อืม ค่ะ
เด็กนี่สมองไบรท์จะตายไปขอประทานโทษนะฮะเด็กนี่สามสามตัวนี่มันไม่เหลือบากกว่าแรงหรอกให้เขียนสามตัวให้เขียนสามตัวกี่วันฮะสามไปหารสี่ห้าสิบห้าวันได้ครบแล้วสี่สี่ตัวสี่ห้าตัวพอได้ปุ๊บเนี่ยให้เขาเขียนทุกวันทุกวันจากนั้นก็แนะนำสระให้เด็กรู้นะไม่เอกไม่โทไม่
อืม ค่ะ อืม
Tee ไม่จัตวากับไม่มี
อืม
นะฮะให้รู้
ก็มีอยู่แค่ห้าวรรณยุกต์เท่านั้น
เออเอกโท Tee จัตวาแล้วก็มีสามัญ
อืม
เอกโท Tee จัตวาใช่ไหมจากนั้นเนี่ยนะไอ้นี่พอสี่สี่ตัวสิบห้าวันแล้วแนะนำวรรณยุกต์แค่สามสี่วันเขาก็รู้แล้วแล้วก็ผสมเข้าไปเลยแต่เวลาผสมเนี่ยบอกให้เด็กแบ่งสี่ห้าตัวเนี่ยนะครับก็เอาขึ้นมาเลยนะครับก็คือให้เด็กเขียนอักษรสี่สี่ตัวได้เนี่ยฮะคัดลายมือต้องหัดคัดลายมือด้วยนะ
ค่ะ อืม
ในวันนี้เนี่ยผมเห็นภาษาไทย
ค่ะ
ของเด็กรุ่นหลังนี่นะ
โอ้ยแต่เด็กสมัยนี้ค่ะคุณหมอเขาพิมพ์ไหม การเขียนเนี่ย
ยิ่งแย่ใหญ่เลยนะ
น้อยลงแล้วถนัดไปทางพิมพ์
ผมอยากให้เขาหัดเขียนลายมือในชั้นประถมนะอย่าเพิ่งให้เขาพิมพ์เลยดีกว่าครับไอ้พิมพ์นี่สำคัญนะฮะแต่การเขียนอักษรไทยนี่ผมก็เห็นว่าสำคัญอยู่เหมือนกันนะฮะ
อืม อืม
ยิ่งจีนนี่ยิ่งสำคัญใหญ่เลยเขาเป็นอัก่ษรศิลปะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้เวลาประมาณสักไม่ถึงเดือนเนี่ยคุณก็ได้อักขระสี่สี่ตัวแล้ว
อ่าใช ค่ะ ค่ะ
จากนั้นเนี่ยนะแยกกลุ่มฮะ ฟังดูคล้ายๆยากที่จริงง่ายเพราะอักษรกลางมีอยู่กี่ตัวไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งแปดตัว
ค่ะ
ให้เด็กท่องแปดตัว ให้ท่องทุกวันสิฮะตอนเช้านี่นะฮะ
อืม
ให้ท่องสิบนาทีไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากเอาไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากเอาท่องยี่สิบครั้งตอนเช้า
ค่ะ
ตอนก่อนที่จะเรียนวิชาอื่นแล้วก่อนเลิกเรียนนะก่อนจะเลิกเรียนเนี่ยเพราะฉะนั้นเด็กก็จะรู้ว่าเนี่ยเป็นอักษรกลาง
อืม
แล้วขณะเดียวกันก็ท่องอักษรสูง
ค่ะ
ขวดของฉัน
ค่ะ
ใส่ถุงผ้า
อืม
ฝากให้เศรษฐีแบ่งเป็นสามตอนดีฮะขวดของฉัน
อืม ค่ะ
ใส่ถุงผ้า
ค่ะ
ฝากให้เศรษฐีมันก็ง่ายเลย
ใช่
เด็กก็รู้อักษรกลาง
ค่ะ
อักษรสูง
อืม ซึ่งสูตรนี้เนี่ยเข้าใจง่ายกว่าที่หนูเคยเรียนด้วยนะคะ
นะ
ของหนูสมัยเด็กเนี่ยผีฝักถุงข้าวสารให้ฉัน ยังแบบอักษรไม่ครบเท่าของคุณหมอ
ใช่
ของคุณหมอนี่จะชัดเจนว่าขวดของฉันก็ขอไข่
ขวดของฉัน
ขอขวด
อ่า
ชอชิงนะใส่ถุงผ้าสอเสือทอถุงผอพึ่ง
อ่า ใส่ถุงผ้า
ฝากให้ฝอฝา หอหีบเศรษฐีก็สอ
เศรษฐี เห็นไหมแล้วมันง่ายๆอ่ะขวดของฉัน
เนี่ยครบ อืม
ใส่ถุงผ้า
ค่ะ
ฝากให้เศรษฐี
อ่า เนี่ยชัดเลยเป๊ะ
ไก่จิกเด็กตายแล้วเด็กตายซ้ำอีกที
อ่าก็ดอชดาดอปตัก
บนปากโอ่งหรือปากอ่าวก็ได้
ค่ะ
มันก็ง่ายแล้วเด็กก็จะจำได้ภายในสัปดาห์เดียวนะจำได้เลย
อืม
พอจำได้ท่านก็สอนเขาผสมสระไปสิครับถ้าอักษรกลางครบกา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 ไม่ต้องให้เขารู้เรื่องอื่นเลยกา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 ก็พอแล้วเพราะว่าแปดตัวนี้ครบหมด
อืม อืม
นะถ้าหากว่าเป็น ไก่จิกเด็กตายเด็กตายใช่ไหมจิกจ้าจ๋าจ้าจ้าจ๋า
อ่า
เด็กดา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 มันมันไปเลย
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นอักษรสูงขาขาข้า
อืม
อันอื่นก็ตามนี้เลยฮะเสียงขาขาข้า
อืม
ใช่ไหมฮะ ฉาฉาชาสาสาซาถาถาท่าตามนี้ไปเลยครูไม่ต้องสอนตัวอื่นไปเลย
อืม
แล้วเมื่อเป็นอย่างนี้นะก็เหลืออักษรต่ำอักษรต่ำก็มีคาค่าขา
ค่ะ ก็ที่เหลือ อืม
คาค่าขาจำแค่นี้กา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  ขาขาค่า คาค่าขา
อืม
แค่นี้เนี่ยผมว่าใช้เวลาอาทิตย์เดียวเด็กจำได้หมดแล้วฮะพอจำได้หมดเนี่ยแล้วก็ ให้เด็กเขาฝึกเองเลย
อืม
เราสอนแม่แบบเขาแล้วให้เขาฝึกด้วยตัวเองเอาเด็กถ้าเจ้าจาเนี่ยเด็กก็จะชูแล้วพูดสนุกไปเลยจ้าจ๋าจ้าจ้าจ๋านะไก่จิกแล้วเด็กล่ะดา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 ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
ขวดของฉันฉาชอชิงเลยฉาฉาช่ามันขาขาข้า
อืม
มันล้อกันล้อกันมาตามลำดับอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นภาษาไทยเป็นเรื่องที่ง่ายมาก
ค่ะ
ครูละมูล ท่านสิ้นไปแล้วผมเป็นหนี้บุญคุณครูละมูลทำให้ผมอ่านภาษาไทยออกปสองผมก็อ่านออกแล้วฮะ
อืม
แล้วพอวรรณยุกต์ได้นี่นะไอ้สระตัวอื่นก็ว่ากันไปตามเรื่องเพราะ ไอ้สระตัวอื่นเนี่ยมันจะออกเสียงยากสักนิดหนึ่งเอาวรรณยุกต์ถ้าคุณได้วรรณยุกต์เนี่ยสระตัวอื่นหมูแล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะอะอาอีอีอืออืออูอูเอเอออเออเออก็ว่าไปสิครับ
อูอู ค่ะ
เอาเอาวรรณยุกต์ก่อนพอได้วรรณยุกต์นี่นะมันจะคุมเรื่องการออกเสียงสระตัวอื่นไปในตัว
อืม
ถ้าครบอย่างนี้นะปีเดียวครับผมเชื่อว่าปีเดียวครับถ้าลองดูสิลองดูสิให้ผมไปสอนดูสิผมอยากจะนิเทศนะฮะ นิเทศคุณครูที่สอนชั้นประถมทั้งหมดแล้วพยายามให้คุณครูเนี่ยเขายึดกุมหลักการในนี้ให้ได้เขาว่ายึดกุมคือตะครุบเอาไว้เลยในหัวใจในสมองแล้วเอาไปปฏิบัติกับเด็ก
อืม
แล้วพออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครูต้องหมั่นในการหาหนังสือนิทานสนุกสนุกโดยแกล้งเล่าให้เด็กฟังไง
ให้เด็กมีความอยากสนใจที่จะอ่านหัดอ่านอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
สนุกสนาน ใช่แล้วครูครูเอาเรื่องนี้มาจากไหนแล้วหนูจะเอาหนังสือเล่มนี้ อ่านได้ยังไงครับอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
เช่นเราบอกว่ามีหมาตัวหนึ่งคาบเนื้อมาชิ้นหนึ่งเดินข้ามสะพานเสร็จแล้วมองเห็นเงาในน้ำมีก้อนใหญ่กว่าหมาตัวนั้นโลภมากอยากจะไปฮุบก้อนเนื้อที่อยู่ในน้ำก็เลยอ้าปากเนื้อชิ้นนั้นก็หลุดลงไปไอ้
ค่ะ ค่ะ อืม
ไอ้ ภาพของชิ้นเนื้อในน้ำก็หายไปด้วยเด็กก็จะรู้สึกสนุกอย่างเงี้ยกบเลือกนายที่จริงมันมีสามอันนะฮะย้อนกลับมาก่อนก็ได้หรือไม่ทราบ
ค่ะ อันนี้อันแรก
กบเลือกนายนี่นะฮะอันนี้คือราชสีห์กับหนูนี่ได้ความรู้ด้วยนะและเด็กก็จะสนุกด้วยคือแสดงให้เห็นว่าหนูนี่ก็ช่วยราชสีห์ได้
ค่ะ
เห็นไหมฮะคือ มีราชสีห์เนี่ยเจอหนูแล้วเขาอยากจะกินหนูฮะหนูเขาบอกอย่ากินผมเลยผมจะช่วยคุณได้คนเฮ้ยจะไปช่วยอะไรได้อยู่มาวันหนึ่งราชสีห์เนี่ยติดแล้วติดบ่วงนายพราน
ค่ะ ค่ะ
หนูไปกัดจนไปช่วยราชสีห์ได้มันสนุกฮะราชสีห์กับหนูเนี่ยสนุกอ่านให้ให้เด็กฟังสิครับ
ค่ะ
หรือไม่ก็เชิญเด็กคนสองคนเนี่ยอ่านแต่ละท่อนแต่ละท่อนแต่ละพารากราฟก็ได้
อ่าฝึกกันไป
ทุกคนมีส่วนในการอ่านแล้วเมื่อกี้อันที่สองเนี่ยอย่าง
ค่ะ
เมื่อกี้กระต่ายกระเต่า
ใช่
คือแสดงให้เห็นนะว่าไปดูถูกไม่ได้กระต่ายนี่ความที่ตัวเองวิ่งเร็วมากไปดูถูกเต่าแต่ปรากฏว่าแอบนอนไงฮะเฮ้ยเต่ายังอยู่ไกลมากเลยฉันนอนหลับสักพักใหญ่ก็แล้วกันนะเต่าไม่มีทางหรอกถ้าถ้าฉันตื่นขึ้นมาเนี่ยยังไงฉันก็ชนะเต่าวันยังค่ำ
ค่ะ
ที่ไหนได้นอนหลับไปจนเต่าเนี่ยไปถึงเส้นชัยเต่าถึงเส้นชัยแล้วตัวเจ้าของค่อยตื่นขึ้นมา
อืม
นกไอ้เนี่ยก็เหมือนกันกบเลือกนาย
ค่ะ
คืออยู่ดีๆเนี่ยไม่ว่าดีเนี่ยบอกว่าเฮ้ยอยู่กันเองนี่ไม่ไม่มีความสุขไปขอนาย
อืม
จากสวรรค์ชั้นฟ้าอะไรก็ไม่รู้
ค่ะ
เขาก็ส่งขอนไม้ตู้มลงมา
อืม
นะก็ปรากฏว่าขอนไม้ก็ไม่สามารถบริหารจัดการอะไรได้อยู่เฉยๆนิ่งๆไม่พอใจอีกไปขออีก
ไม่พอใจ
<laughs> สุดท้าย
ค่ะ ได้นกกระสามาเลย
สวรรค์ก็เลยโกรธ ส่งนกกระสาลงมากิน เกลี้ยงเลยนะฮะ
เรียบเลย
อย่างนี้เป็นต้นคือหานิยายสนุกสนุกแล้วก็ชี้ให้เด็กไปอ่านเด็กเขาก็จะไปหาอ่านหรือไม่ก็เอามาในห้องสมุดก็ได้หรือเอามา
ค่ะ อืม ค่ะ
ในห้องก็ได้เผื่อเวลาว่างๆเนี่ยเด็กจะได้อ่านหรือไม่ก็ให้เด็กยืมไปอ่านที่บ้านก็ได้
ค่ะ
แต่ผู้ปกครองครับท่านต้องมีส่วนร่วมด้วยนะครับอย่างที่ผมเรียนไม่ได้ใช้เวลามากเลยครับ
ใช่ ค่ะเพราะว่าผู้ปกครองสำคัญนะคะอย่างสมัยเด็กๆเนี่ยก็คุณแม่เนี่ยฝึกให้อ่านหนังสือพิมพ์ตั้งแต่เด็กเลยนะคะก็เลยทำให้มีทักษะในการอ่านมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นนอกจากคุณครูแล้วก็ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองเนี่ยค่ะก็มีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยให้น้องๆหนูๆเยาวชนที่เป็นอนาคตของชาตินะคะได้มีคุณภาพมากขึ้นนะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์
ครับ ครับ
Weng Tojirakarn ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ดิฉันกุณฑิราชวนกุลนะคะพร้อมทั้งคุณหมอและทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ